ลองนึกภาพดูสิว่าคุณกำลังตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกถึงลมที่พัดมาอย่างสดชื่น และเย็นเยือกเย็นพอที่จะทำให้คุณห่อผ้าห่มตัวเองให้แน่นขึ้น แต่นี่ไม่ใช่แค่ความฝันในฤดูหนาวธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศข่าวดี หรือข่าวที่หลายคนรอคอย ว่าอีกไม่นานเราจะได้สัมผัสกับลมหนาวอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไปมวลอากาศเย็นกำลังจะพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งอาจทำให้อุณหภูมิลดลงและอากาศเปลี่ยนแปลงไปแต่ก่อนที่เราจะเจาะลึกไปมากกว่านี้บอกเลยว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะเตรี นิยมตัวรับมือกับฤดูหนาวที่กำลังมาเยือนแต่เดี๋ยวก่อน นี่เป็นเรื่องปกติของธรรมชาติหรือไม่ หรือมันบอกไปว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกำลังส่งผลกระทบต่อเราแล้ว เรามาดูรายละเอียดกันเถอะ ขณะที่พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาอย่างชัดเจนว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ และภาคอีสานของไทยอีกชั้นหนึ่ง ตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 นี้เองถ้าคุณยังไม่รู้จักมวลอากาศเย็นลองคิดง่ายๆว่ามันคือกลุ่มอากาศเย็นจากที่สูงหรือจากขั้วโลกที่เคลื่อนตัวมาทางเราทำให้อุณหภูมิลดลงและอาจนำมาสู่ลมหนาวเยือกเย็น โดยเฉพาะในตอนเช้าตัวอย่างเช่น ในปีก่อนๆเรามักเห็นอุณหภูมิลดลงถึง 10-15 องศาเซลเซียสในบางพื้นที่แม้ว่าจะไม่เย็นจัดเหมือนในประเทศที่อยู่เหนือขึ้นไปแต่สำหรับคนไทยแล้วนี่ นะก็เป็นช่วงเวลาที่เราต้องใส่เสื้อผ้ามากขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นหวัดจริงไหมครับ และที่น่าสนใจคือในช่วงนี้ฝนตกจะเริ่มลดน้อยลงทั่วประเทศไทย แต่ยังคงมีฝนตกบางแห่ง โดยเฉพาะในภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ดังนั้นถ้าคุณวางแผนจะไปเที่ยวทางภาคเหนือหรืออีสาน ในช่วงนี้ลองเตรียมเสื้อกันหนาวเอาไว้ด้วยนะเพราะอากาศอาจเย็นเยือกในตอนเช้าแต่พอตกกลางคืนก็อาจสบายขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนนี้เป็นส่วนที่หลายคนอาจพลาดไปคือการที่ฝนลดลงนี้อาจส่งผลดีต่อการทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่ในขณะเดียวกันก็อาจกระทบต่อเกษตรกรที่พึ่งพาฝนตกเพื่อการเพาะปลูกลองนึกภาพดูสิว่า ถ้าฝนน้อยเกินไปน้ำในเขื่อน หรือแม่น้ำอาจลดลงทำให้การทำนาปรัง หรือปลูกผักต้องปรับเปลี่ยนแผนงานกันใหญ่โตแต่ยังไงก็ตามกรมอุตุก็ได้ให้ข้อมูลพยากรณ์ฝนสะสมรายวัน 10 วันล่วงหน้า ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 12 พฤศจิกายน 2568 โดยใช้แบบจำลอง TMDWRFDA ซึ่งเป็นเครื่องมือวิเคราะห์อากาศที่แม่นยำ เพื่อคาดการณ์ปริมาณฝนในทุก 24 ชั่วโมง ตั้งแต่ 07 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาของวันถัดไป เพื่อให้คุณรู้ว่าวันไหนฝนตกหนัก สีแดงแสดงฝนมากกว่า 35.1 มิลลิเมตร หรือฝนตกเล็กน้อย สีเขียว ดังนั้นอย่าลืมเช็คข้อมูลเหล่านี้ก่อนออกจากบ้านเพื่อวางแผนชีวิตประจำวันได้อย่างสบายใจ และนี่คือจุดที่เรื่องอาจกลายเป็นเรื่องที่เราโต้เถียงกันได้ เพราะนอกจากมวลอากาศเย็นแล้ว ยังมีพายุโซนร้อนชื่อ คัลแมกี ที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันออกของฟิลิปปินส์ และคาดว่าจะผ่านตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ ในเร็วๆนี้ถ้าคุณเป็นมือใหม่ เรื่องพยากรณ์อากาศลองคิดว่าพายุโซนร้อนนี้เหมือนกับพายุหมุนที่มีลมแรงและฝนตกหนักแต่ยังไม่รุนแรงพอที่จะเป็นไต้ฝุ่น เต็มตัวกรมอุตุคาดว่าในวันที่ 6-8 พฤศจิกายน 2568 มันอาจเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนาม และเมื่อปะทะกับมวลอากาศเย็น นี้ก็อาจอ่อนกำลังลงแต่ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะถ้าเส้นทางเปลี่ยนมันอาจส่งผลกระทบต่อภาคตะวันออกของไทย ได้เช่นฝนตกเพิ่มขึ้น หรือลมแรงที่อาจทำให้คลื่นทะเลสูงขึ้น เท่ากับว่าคุณที่อาศัยอยู่ใกล้ชายฝั่งอาจต้องระวังไม่ให้ไปเที่ยวทะเลในช่วงนั้นแต่เดี๋ยวก่อน นี่บอกไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกกำลังส่งผลต่อพายุเหล่านี้ไหม บางคนบอกว่าพายุมากขึ้น เพราะโลกร้อนแต่บางคนคิดว่ามันเป็นวงจรธรรมชาติ ที่เราไม่ควรถือโทษใครคุณคิดอย่างไรครับ มันน่าสนใจที่จะเห็นว่าการพยากรณ์เหล่านี้แม่นยำแค่ไหนในโลก ที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ สำหรับช่วงวันที่ 10-12 พฤศจิกายน 2568 มวลอากาศเย็น จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย ตอนบนอย่างต่อเนื่องแรงขึ้น และเป็นระบบมากขึ้น ทำให้อากาศเย็นลง โดยเฉพาะในตอนเช้าในภาคเหนือและอีสาน ในขณะที่ฝนจะลดลงเหลือเพียงบางแห่งในภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและกรุงเทพ ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับใครที่อยากเห็นท้องฟ้าแจ่มใสแต่สำหรับใครที่รักฝนตกเพื่อชุ่มชื้นธรรมชาติ ก็อาจรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย ถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยวลองวางแผนไปเดินเล่นในสวนสาธารณะหรือตลาดยามเย็นๆ เพราะอุณหภูมิอาจลดลงอย่างสบายตัวแต่ยังไง ก็อย่าลืมดื่มน้ำร้อน รักษาคุณภาพชีวิตให้ดีนะครับ เพราะลมหนาวอาจทำให้ร่างกายอ่อนแอได้ง่าย สรุปแล้วการประกาศนี้จากกรมอุตุเป็นเหมือนสัญญาณเตือน ให้เราเตรียมตัวรับมือกับฤดูหนาวที่กำลังมาถึง พร้อมกับพายุที่อาจส่งผลกระทบแต่ที่น่าสนใจจริงๆ คือมันทำให้เราได้คิดถึงความสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติ และกิจกรรมของมนุษย์บางคนอาจเห็นว่านี่เป็นโอกาสที่ดีในการใช้ชีวิตแบบยั่งยืน เช่นลดการใช้พลังงานเพื่อลดโลกร้อนแต่บางคนอาจโต้แย้งว่าการพยากรณ์เหล่านี้ยังไม่แม่นพอที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของเราคุณเห็นด้วยกับความคิดแบบไหนครับ และถ้าคุณมีประสบการณ์กับลมหนาว หรือพายุในครั้งก่อนบอกเล่ากันหน่อยสิว่ามันส่งผลต่อ ชีวิตคุณอย่างไร มาแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถิดเพื่อให้เราได้เรียนรู้และถกเถียงกันอย่างสร้างสรรค์